รับกี่กล่องดีครับ รับกี่กล่องดีครับ ข้าวผัดเหรอข้าวผัดข้าวผัดไก่ยัง
ตอนนี้ผมก็อยู่หน้าร้านข้าวกล่อง
สักห้าอีกสักห้า
ยี่สิบ บาทนะครับ
ข้าวผัดสองเลยเนาะเดี๋ยวมาเอาป่ะหรือรอ
วันนี้ก็มาอัปเดตให้เอฟ
ได้ครับได้
ซี ได้ชมกันว่า ทางร้านยังคงขายราคาเดิมอยู่เนาะ
ใช่ครับใช่ราคาเดิมครับ รอสักครู่นะฮะ
ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับที่ อ่าอิ่มได้ในราคายี่สิบบาท
รับอะไรดีครับ
แล้วก็ขายดิบขายดีมาก
ได้ครับถุงละสามสิบ
ถ้าเป็นกับข้าวเนี่ยทางร้านจะคิด สามสิบ บาทนะครับ
เอ่อ
เมนูก็จะมี กะเพรา นี่ก็จะเป็น
เครื่องในไก่
กะเพราเครื่องใน
แล้วก็กะเพราเป็ด
กะเพราเป็ด อ๋อวันนี้มีกะเพราเป็ด
นี่มีกะเพราเป็ดครับ
แล้วก็จะมีลาบนะครับ
แล้วมีลาบมีหมูแล้วมีไข่พะโล้
ตอนนี้ใครกินเมนูหมูนี่ก็เท่ากับว่าคนมีตังค์เลยนะ
โอ้จัดไป
เพราะว่า หมูแพงมากนะครับตอนนี้
แพงมากแพงมาก
แต่ทางร้านก็ ยังคงขายราคาเดิมนะครับ
ราคาเดิมว่าราคาเดิม
เป็นอีกหนึ่งร้านที่น่าสนับสนุนนะครับ แล้วก็จะทำกันถาดต่อถาดเนาะนวลด้านหลัง ก็ผัดกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ข้าวผัดก็หมดไปแล้ว
หลบไปหาในข้างร้านนี่เรา อะไรครับ
แล้วไข่ดาวล่ะครับ
ไข่ดาวห้าบาทครับ
ไข่ดาวก็ยังราคาเดิม
ราคาเดิมทุกอย่าง ยังไม่ขึ้นครับ
มี ยี่สิบห้า บาทก็สามารถทานกะเพราไข่ดาวได้แล้วเนาะ
ใช่ครับ
ปริมาณเราก็ไม่ได้ลดนะครับ
ปริมาณเท่าเดิมครับ
ขายดีขนาดไหนคิดดูชามยังหมดเลยครับ ไอชามหมดไม่ใช่อะไร ลืมซื้อ
<laughs> นี่ยูสับไปพูดแล้วนะ ขอบคุณมากครับ รอสักครู่นะครับ
ระหว่าง รอเมนู เราก็มาชมกันดูนะครับนี่ ฮัลโหล มีลาบ
มาตั้งนานไม่มามาเรียกพี่ ไข่พะโล้นะไข่พะโล้หมูเจียวเหนียวนะ ไม่รู้ เออ ไม่มีถ้วยนะมีแต่ถ้วยมีแต่กล่องนะถ้วยหมด ถ้วยหมดถ้วยหมด เอาไข่พะโล้กี่ใบ สอง สองแถม ข้าวขออีกนิดนึง ดมเพราะหมดดมให้แค่ดมนะอย่ากินนะเว้ย ถ้าดมถ้าดมแล้วไม่หมดมันโดน กะเพราไก่กระเทียมใครกินวะกินเอง
มาแล้วครับข้าวผัด
สวัสดีค่ะพี่สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ ที่เก่าแล้ว
ใหม่มาหลายวันแล้ว
<laughs> นี่นะครับ เมนูง่ายๆเบาๆ
สักครู่นะครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่
อันนี้เนาะ
น่าอุดหนุนนะครับ เพราะว่า มี ยี่สิบ บาทก็สามารถอิ่มได้แล้วนะครับ
ห้าสิบ ตามนั้นแหละ
ก็ หายากนะเนาะในยุคปัจจุบัน
ข้าวผัดเป็นสามเนาะ
ก็พ่อค้า อัธยาศัยดีนะครับ ส่วนมาก ลูกค้าก็จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในตลาด
โอเคของนอก แป๊บนึงนะครับ
นี่ครับผัดกันใหม่ๆร้อนๆฉุยๆเลย ถาดต่อถาด
มันไม่มีคุณค่าแล้วนะ นี่แล้วมันจะเป็นข้าวอะไร
น้ำปลาสามครับ น้ำปลาสามสามสองอ่ะ อ่าน้ำปลาหรือเปล่าครับสาม ร้อยหนึ่งพอดีครับ
เอาข้าวผัดไง
ผัดขิงสองกล่อง
ดีนะครับ
ข้าวผัดหนึ่งกะเพราหนึ่ง ข้าวผัดหนึ่งกะเพราสองเออ เปล่า สอนเขาไง เขาได้บอกเอาเลย
สองกล่องนะนะ สี่ห้า
แล้วตอนนี้ฟู้ดทรัคไปจอดที่ไหนครับ
จอด ตอนนี้ทำงานอยู่ครับยังยังไม่ได้ไปจอดไหน
อ๋อ ยังไม่ได้ขายฟู้ดทรัคเนาะ
ยังไม่ได้ออกตลาดตอนเย็น
ครับ
จะไปเที่ยวอะไร
ข้าวผัดหนึ่งกะเพราสอง
ร้านนี้ก็จะขายพร้อมกับตลาดเปิดนะครับ ทุกวันอังคารกับวันศุกร์นะครับ วันศุกร์นี้จะเอาฟู้ดทรัคมาเนาะ
ตอนนี้ลงอยู่กับพื้นแล้วครับตอนนี้ขายอยู่
อ๋อ
ลงเต็นท์เหมือนเดิม
เท่ากับว่าตอนนี้ฟู้ดทรัคจอดก่อนนะครับ
ใช่ใช่
เอาไข่ดาวมากองเยอะใส่เลย เอาไข่ดาวใส่มากอง เออไม่ได้บอกเพราะ
อ่า ต่อไปใคร ผู้กอง
ตอนนี้ต้องช่วยกันตักแล้วนะครับ เพราะว่า ลูกค้ามารุมกันเต็มหน้าร้านแล้ว มาเดินตลาดมืด อยากทานเมนูอร่อยๆก็แวะมาอุดหนุนกันได้นะครับ เฟิร์สข้าวกล่อง ยี่สิบ บาท ถึงวัตถุดิบจะแพงก็ยังขาย ยี่สิบ บาทอยู่เช่นเดิมนะครับ
ข้าวอะไร กล่องเดียวใช่ไหมกล่องเดียวลงกันใช่ไหม
ก็ผัดผัดมากระทะหนึ่งก็จะหมดแล้วครับ
ฮะ อะไรนะจำไม่ได้แล้วค่ะ
เดินสายเดินสายถ่ายคลิปครับในเพจ
เอาเลยครับ เอาเลย อะไรครับ
เดี๋ยวข้าวผัดให้เด็ก แล้วก็อะไรอะไรหมูหมูอะไร
โอ้ ข้าวผัดออกมามาก
นี่สองกล่องเนาะ
แม่ครัวก็เตรียมผัดต่อได้อีกแล้วเนาะ
เอาเลยครับ
เอานี่สองกล่อง
ได้ครับ
เฮ้ยอันนี้กล่องเดียวเอาอันนี้กล่อง
โอเคนะครับคลิปโดนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ